ไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่นะครับนะโรคเก๊าท์เนี่ยนะครับเป็นความผิดปกติส่วนบุคคลนะครับเกิดจากการผิดปกติ ของกระบวนการเมตาบอลิซึมของ กรดยูริกในร่างกายนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการสร้าง สารเพียวรีนมากขึ้นซึ่งเป็นต้นกำเนิดของ กรดยูริกนะครับหรือการสลาย แตกสลายของเซลล์นิวเคลียสนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็น กรดยูริกมากขึ้นในเช่นในในกลุ่มพวกโรคมะเร็งเม็ดเลือดที่มีการแตกสลายของเม็ดเลือดเยอะๆนะครับพวกนี้ยูริกก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีอาการอักเสบของข้อตามมานะครับนะไม่ไม่ใช่เรื่องของกรรมพันธุ์นะครับ
โรคเก๊าท์ไม่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะทุกอย่างเกิดขึ้นจากร่างกายเราเองนะคะแล้วโรคเก๊าท์นี่สามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมคะคุณหมอและรักษาอย่างไรคะ
เราต้องไปดูเรื่องของสาเหตุที่ทำให้ยูริกสูงก่อนนะครับนะ โรคเก๊าท์ ที่เกิดจากการที่มียูริกในเลือดสูงเนี่ยมีทั้งทราบสาเหตุและไม่ทราบสาเหตุนะครับการที่ถ้าถ้าไม่ทราบสาเหตุเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้ถูกจุดเพราะฉะนั้นการรับก็อาจจะต้องรับประทานยาไปตลอดแต่กลุ่มที่เราทราบสาเหตุว่ายูริกเกิดจากอะไรเราก็แก้ไขปัญหานั้นก็จะ ก็จะทำให้ภาวะ ยูริกในเลือดสูงเนี่ยลดลงแล้วก็ไม่เป็นโรคเก๊าท์ได้นะครับ นะครับเช่นการที่เรารับประทานยาบางประเภทที่ลดการขับ ยูริกออกจากร่างกายนะครับนะทำให้ยูริกในเลือดสูงแล้วเกิดการกำเริบของข้ออักเสบบ่อยๆนะครับเราหยุดยาก็จะก็จะดีขึ้นนะก็จะหายนะครับ นะโรคต่างๆถ้าเรารักษา ร่วมด้วยควบคุมได้ดีขึ้นนะครับยูริกในร่างกายลดลงก็จะไม่เกิดโรคเก๊าท์นะครับ
ถ้าในกลุ่มที่ไม่สามารถหาสาเหตุได้นะคะทางการแพทย์ก็จะรักษาไม่หายต้องทานยาไปตลอดชีวิตนะคะคุณหมอคะแล้วมีข้อห้ามข้อบังคับอะไรบ้างไหมคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเก๊าท์
ที่จริงไม่ได้ห้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแต่ในในช่วงที่ข้ออักเสบควรจะหลีกเลี่ยงเนื่องจากว่าเราพบว่าถ้าเราสามารถ ลดการรับประทานอาหารที่เพียวรีนสูงลงนะครับระดับยูริกในเลือดก็ก็จะลดลงตามนะครับก็การกำเริบของเกาต์ก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนที่ห้ามแน่ๆเลยก็คือเรื่องของการการดื่มสุราโดยเฉพาะเบียร์เบียร์เนี่ยเพิ่ม เรื่องของการ เพิ่มเรื่องของการสร้างยูริกในร่างกายนะครับนะแอลกอฮอล์ก็จะลดการขับยูริกออกนะครับ จะพบว่าหลังหลังจากการดื่มสุรามา ในผู้ป่วยนะครับรุ่งขึ้นก็จะมีปัญหาเรื่องของข้ออักเสบตามมาได้บ่อยๆนะครับ
ผู้ป่วยโรคนี้นะคะห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อย่างเด็ดขาดเลยนะคะคุณหมอคะเราจะมีวิธีการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคเก๊าท์ได้ไกลที่สุดได้ยังไงคะ
ก็อย่างที่ว่ามาครับก็คือพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มีเพียวรีนสูงที่จะไปกระตุ้นให้เกาต์กำเริบนะครับระวังเรื่องของการรับประทานยานะครับ นะที่มีผลในการทำให้ยูริก สูงขึ้นในร่างในร่างกายนะครับมียาหลายประเภทนะครับเช่นยาความดันนะยาลดความดันโลหิตสูงนะครับนะหลายกลุ่มที่ทำให้ยูริกในเลือดเพิ่มขึ้นนะครับก็ต้องให้แพทย์ประจำตัวนะครับช่วยปรับถ้ามีปัญหานี้นะครับ
ก็ต้องหมั่นตรวจสุขภาพตัวเองเป็นประจำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดื่มน้ำมากๆด้วยนะคะ คุณหมอคะอยากจะให้ช่วยแนะนำวิธีการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคเก๊าท์ด้วยค่ะ
ครับสำหรับการดูแลรักษาเรื่องของโรคเก๊าท์นะครับนะ ก็มีทั้ง วิธีการใช้ยาและไม่ใช้ยานะครับนะครับ วิธีการที่ไม่ใช้ยาก็คือการพักข้อเมื่อมีการอักเสบนะครับการดื่มน้ำเยอะๆนะครับเพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายขับกรดยูริกออกทางปัสสาวะมากขึ้นนะครับ แล้วก็การรักษาด้วยยานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยา ลดการอักเสบของข้อนะครับยาลดการสร้างกรดยูริกหรือว่ายาขับกรดยูริกออกจากร่างกายซึ่งแพทย์ก็จะเป็นผู้ที่จะเลือกใช้ให้ผู้ป่วยนะครับโดยที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่ควรที่จะ ซื้อยาชุดรับประทานเองเนื่องจากว่ายาชุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี สารสเตียรอยด์ ที่ที่ผสมอยู่อาจจะหายปวดจริงแต่ว่าเราก็จะได้ โรคอื่นๆตามมาจากการใช้สเตียรอยด์นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับนะการดูแลโรคเกาต์โรคเกาต์ไม่ได้มาเดี่ยวๆนะครับโรคเกาต์ยังมา พร้อมกับโรคร่วมอีกนะครับนะโดยเฉพาะโรคร่วมทางหลอดหลอด ทางหัวใจและหลอดเลือดเช่นความดันโลหิตสูงเบาหวานนะหรือว่าไขมันสูงนะครับนั้นเราก็ต้องรักษาโรคกลุ่มนี้ร่วมกันไปด้วยนะครับสุดท้ายเป็นเรื่องของวิธีการรักษาด้วยการผ่าตัดซึ่งเราเลือกเลือกเป็นวิธีสุดท้ายนะครับนะในการรักษาโรคเกาต์นะครับเช่นเรื่องของการผ่าตัดเย็บซ่อมเส้นเอ็นนะครับหรือว่าผ่าตัด เอาก้อนโทไฟออกนะครับที่ไปกดเบียดเส้นประสาทเลยพวกนี้นะครับ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้คุณหมอช่วยฝากวิธีการดูแลสุขภาพกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
วิธีการป้องกันก็ย่อมย่อมจะดีกว่าวิธีการรักษานะครับนะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับนะโดยเฉพาะถ้ากังวลเรื่องของเกาต์การตรวจกรดยูริกประจำก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับเนื่องจากว่าเราไม่สามารถตรวจ ระดับกรดยูริกได้ทางร่างกายนะครับนะครับแล้วก็เมื่อมีการอักเสบพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปซื้อยารับประทานเองนะครับซึ่งจะเป็นอันตรายต่อต่อต่อตัวท่านนะครับ
หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองเป็นประจำนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าการป้องกันไว้ดีกว่าการมาแก้ไขในภายหลังนะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะ นายแพทย์วรวัฒน์ อุตมะเพทายนะคะ และโรงพยาบาลนวมินทร์เก้าเป็นอย่างสูง ที่มาให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลในเรื่องของโรคเก๊าท์กับเรานะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณคุณหมอนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
แล้วพบกันได้ใหม่นะคะ ในวันและเวลาเดียวกันนี้กับรายการอโรคาไลฟ์ชีวิตนี้ไม่มีโรคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ